อสมบัญชีสองมีศักดิ์และสิทธิ์อะไรบ้าง สำหรับอสมบัญชีสองนะคะหมายถึงใครบางคนอาจจะยังไม่รู้จักอสมบัญชีสองก็คืออสมจิตอาสาเป็นอสมแต่ไม่มีค่าบริการนะคะมีบ้านรับผิดชอบด้วยนะคะทำงานอสมด้วยนะคะ แต่บ้านที่รับผิดชอบหรือครัวเรือนที่รับผิดชอบอาจจะน้อยกว่าอสมทั่วไปค่ะ จะต้องทำงานแล้วก็มาประชุมส่งงานเหมือนเพื่อนเลยนะคะแต่ไม่มีเงินค่าบริการ สองพัน บาทนะคะ สิทธิ์ของอสมบัญชีสองก็จะเหมือนกับอสมทั่วไปทุกประการค่ะยกเว้นไม่มีค่าบริการเท่านั้นนะคะนั่นก็คือเข้าห้องพิเศษได้ฟรีค่ารักษาพยาบาลสำหรับเจ้าตัวค่ะก็คือสิทธิ์เหมือนอสมทุกประการค่ะสมัครชกสอสมได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะมีชื่อใน ไทย พี เอส ซี ดอท เน็ต ก็สมัครได้เลยตอนนี้สมาคมแจ้งมาแล้วนะคะว่ายังเหมือนเดิมค่ะสมัครได้เลยไม่ต้องรอค่ะ มีบางรพสตบอกว่าไม่ให้อสมบัญชีสองสมัครเพราะว่าไม่มีเงินค่าบริการเข้าบัญชีเดี๋ยวจะมีปัญหาไม่เป็นไรนะคะสมาคมตอบมาแล้วยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงกติกาสมัครได้เหมือนเดิมค่ะเขาเต็มใจสมัครเขาก็ต้องเอาเงินมาใส่บัญชีไว้ถ้าเขาไม่เอาเงินมาใส่บัญชีไว้เขาก็จะถูกคัดชื่อออกเองค่ะ